วัสดีค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนแรงๆค่ะ 16:17 น.ค่ะ วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ค่ะ Tipp Thailand พาพี่น้องเขามาเที่ยวในเมืองสกลนครค่ะ จะพาพี่น้องเขาไป เบิ่งสะพานขอมค่ะ อยู่ในตัวเมืองสกลนครค่ะ
ถนนเขียวขจีนี่เนาะ
ค่ะดูสองข้างทางเกาะกลางถนนเขียวค่ะ
ถนนสะอาดสวยงามจัง
ต้นไม้ร่มรื่นเนาะ ส่วน
อีก 1.6 กิโลเมตร
ถึงสะพานขอม
ด้านซ้ายเป็นอะไรเนี่ย ด้านซ้ายสำนักอ๋อเป็น
อะไรคะ
คาทอลิก
อ๋อสำนัก
โบสถ์เป็นโบสถ์คริสต์
มิสซังคาทอลิก ค่ะ
เคยมาหลายครั้งเลยครับ <laughs> สกลนคร ตรงไปนั่นก็จะเป็น ทางพระธาตุเชิงชุมเนาะเป็นที่บริษัท TOT โรงเรียน ชื่อดังประจำจังหวัดเนาะ จำชื่อไม่ได้แล้วโรงเรียน
Tipp Thailand กับมา ดูอยู่ด้วยค่ะเขามาใน
มันจะอยู่เยื้องๆโลตัสเมียว
เหรอ
ครับ
อ๋อ
เยื้องๆโลตัส
เส้นนี้เส้นหลักเลยเนาะ
950 เมตร
ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนนิตโยค่ะ
ใช่
ถนนนิตโยเส้นนี้ตรงมาจากอุดรเลยอุดรสกลถนนนิตโย
750มันอยู่เยื้องๆโลตัสได้ผมดูป้ายรถสังเกตโลตัส โลตัส
โลตัสอยู่ข้างหน้า
600 เมตร
อ๋อ
เดี๋ยวหาที่จอดรถด้านซ้าย
มาที่จอดรถ ข้างหน้าจะเป็นประตูเมืองเนาะซุ้มประตูเมืองสกลนคร
สะอาดสะอ้านนะครับเมืองสกลนครนะครับสวยงาม ถนนหน้าเมืองถือว่าสวยงามมากๆนะ เวลาจัดงานแห่ปราสาทผึ้งก็จะ ขบวนก็จะเคลื่อนขับเคลื่อน ในถนนหน้าเมืองเลยครับ ตัวเมืองเก่าอย่างนี้ พระธาตุเชิงชุมอยู่ทางโน้นทางทิศตะวันออก อันนี้เข้าไปทางบขส.เก่า
ตัวเมืองสกลนครค่ะซุ้มประตูเมือง
ไปทาง ย้อนแสง
ย้อนแสง
ตอนนี้จะอยู่ถนนหน้าเมืองสกลนครนะครับอันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ เป็นถนนหน้าเมือง ทางด้านทิศเหนือ จะเป็นศูนย์ซูซูกินะครับ ด้านหลังจะเป็นโลตัสนะครับ ฝั่งทิศใต้เป็นโลตัส เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานขอมนะครับ
ข้ามทางค่ะรถเยอะค่ะ
ครับ วันนี้ Tipp Thailand เนี่ยมีโอกาสมาสกลนครนะ รถเยอะครับ รถเยอะรถวิ่งด้วยความเร็วระมัดระวังครับ ข้ามถนน
6 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ
4 โมง 4 โมงจะครึ่งแล้ว ภูมิทัศน์ใน ถนนหน้าเมืองจากสวยงามมากครับมีการดูแลตกแต่งอย่างดี ของเทศบาลเมืองสกลนครนะครับ สวยงามมากๆอันนี้คือ สะพานของนะครับ ของอารยธรรมขอมสมัยโบราณนะครับ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นะจากข้อมูลนะครับ ช่วง ที่ผ่านมาได้ดูข่าวสารเห็นใน ข่าวสารว่า นักโบราณคดีนะครับ สำนักโบราณคดีที่ 8 นะขอนแก่นเนาะ
ค่ะจังหวัดขอนแก่น
มาทำการบูรณะขุดบูรณะขุดแต่งบูรณะนะครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมแล้วเนื่องจากฝนตกนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนจะทางนี้เป็นทางด้านเดินขึ้นเนาะ มันมีการเมื่อก่อนมีการสร้างถนนมีการ ขุดรื้อ สมัยเมื่อครั้งไทยกรมทางหลวงมาสร้างถนนหน้าเมืองนะครับของสกลนครนะครับตามที่ผมติดตามข่าวสาร ดูในข้อมูลใน YouTube แล้วก็ข้อมูลทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนี้ครับ จะได้ไม่ สะท้อนแสงนะครับ สร้างขึ้นด้วยศิลาแลงนะครับเนี่ยครับ นี่ศิลาแลงนะครับ โครงสร้างข้างล่างเห็นไหมที่เป็นคาน มีการบูรณะใหม่โดยกรมศิลปากรเมื่อครั้งที่ หลังจากที่กรมทางหลวงได้สร้างทาง หน้าเมืองสกลนครนะครับมีการขุดรื้อ แท่งศิลา รื้อสะพานเป็น บางส่วนนะครับ ก็เลยมีการบูรณะโดยกรมศิลปากรใหม่นะครับ ยาวประมาณเกือบจะ10 กว่าเมตรได้นะครับ กว้างประมาณ 3-4 เมตร โดยประมาณคร่าวๆนะครับโดยสายตา ครับ เป็นสะพานขอมสร้างที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ใช้สำหรับสัญจรหรือการ เสด็จของกษัตริย์ในสมัย อดีตนะครับ น้ำท่วมหมดที่ นักโบราณคดีนะครับมาขุดแต่งนะครับสำรวจนะครับ เพื่อเป็น สถานที่เรียนรู้นะฮะทางประวัติศาสตร์นะครับ ในชั้นข้างล่างจะเห็นร่องรอยของที่เอาศิลาเอาคอนกรีตมาเสริมแล้วก็มีการแปะศิลาแลงข้างล่างนะครับฐานข้างล่างที่เป็นคอนกรีตนะครับพอสังเกตได้ครับ เนี่ยแรงศิลาแรงเนี่ยนะครับเพิ่นเอามาจะใส่นะครับน่าแปลกมากๆครับ กว่าเพิ่นจะขนย้ายมาที่นี่เนาะต้องน้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่ เป็นความเจริญทางด้าน อารยธรรม โบราณนะครับ ทางด้านศิลปะ แล้วก็ทางด้านวิศวกรรมการก่อสร้าง กับสถาปัตยกรรมเนี่ยที่ล้ำสมัยนะครับผมว่านะ ในยุคก่อนนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับ จากข้อมูลสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นะครับ ข้อมูลนะ น่าจะยุคเดียวกันกับ ปราสาทนารายณ์จิงเวงแล้วก็ปราสาทภูเพกแล้วก็ปราสาทดุมนะครับประมาณนี้ครับหรือ ปราสาทบ้านพันนาเพราะว่าอยู่ เป็นแหล่งอารยธรรมเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันครับเป็นอิทธิพลของอารยธรรมขอมนะครับ สร้างขึ้นด้วยโครงสร้างของศิลาแลงนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้เพื่อ การคมนาคมแล้วก็การ ชลประทานนะกั้นน้ำครับกั้นน้ำห้วยโมงครับแต่ดูจากข้อมูลนะครับ ที่จะไหลไปยังหนองหานนะครับ ไหลจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออก หนองหานอยู่ฝั่งทางตะวันออกทางกล้องนะครับ จากข้อมูลนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นโครงสร้างข้างล่างเพราะว่าน้ำมันท่วมครับ ผมดูจากไอ้คลิปวิดีโอ ดูจากข่าวนะครับข่าวสาร นักโบราณคดีเขาจะมาขุด ตรงนี้เห็นไหมมูลดินตรงนี้ครับขุดลื้อขึ้นมา พอดีน้ำมันท่วมขังครับผม เราเลยหยุดการดำเนินการนะครับ มี เทปกั้นไม่ให้ แสดงเขตขอบเขตที่อันตรายครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งโน้นครับ พาทุกท่านขึ้นมาดูวิวด้านบนนะครับ ตรงนี้คือ สะพานขอมโบราณนะครับ ฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งโน้นฝั่งที่ใต้จะเป็นห้างโลตัสนะครับ สกลนครนะครับ นี่เป็นสะพานขอม สร้างเพื่อใช้ในการสัญจรของกษัตริย์นะครับแล้วก็ เป็นสะพาน ใช้ในการ เดินทางนะครับ ข้ามลำน้ำนะครับเป็นลำน้ำห้วยโมงในอดีตนะครับ ความยาวน่าจะประมาณโดยคร่าวๆน่าจะ12 เมตรขึ้นนะผมว่าประมาณนี้ครับโดยประมาณความกว้างน่าจะ3 เมตรกว่า สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ เป็นศิลปะอารยธรรมแบบขอมนะครับ ยุคขอมเรืองอำนาจนะครับ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่16ถึง18นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นศูนย์ซูซูกินะครับ ฝั่งนี้คือข้างหน้าคือทิศตะวันตกนะครับมาจากอุดรธานีนะครับ ดูบรรยากาศ อันนี้จะเข้าเมืองสกลนคร ครับ นั่นประตูเมืองสกลนครครับตรงโน้นข้างหน้า ท่านใดสนใจมีโอกาสมาเที่ยวเมืองสกลนครแวะมาดูได้ครับ ทางทิศเหนืออยู่ตรง ศูนย์ซูซูกินะครับส่วนทิศใต้ จะติดกับไปห้างโลตัสสกลนครนะครับ ติดกับป้ายรถเมล์นะครับเนี่ย ข้างหน้านะครับ มาดูป้ายครับ เขาเพิ่งขุดแต่งสำนักงานโบราณคดีที่8ขอนแก่นเพิ่งมาขุดแต่งเมื่อไม่นานนี้ครับ
ต้นเริ่ม 15 พฤษภา 67 ที่ผ่านมา
โอ้15 พฤษภาคม 67
ค่ะแล้วก็สิ้นสุดสัญญาวันที่ 11 ตุลา 67 ค่ะเดือนตุลาค่ะ อ๋อเป็น
โครงการขุดค้น
ค่ะ
ขุดแต่งโบราณ
โบราณสถาน
สถานสะพานขอมตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
สำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่นกรมศิลปากร
สำนักงาน แก้ไขสำนักงานศิลปากรที่8 ขอนแก่นกรมศิลปากร
ค่ะ
มาขุดค้นนะครับ ขุดแต่ง
งบประมาณ 300,000 บาทค่ะ
งบ 300,000 บาทนะครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา5 เดือนค่ะระยะเวลา
สิ้นสุดสัญญา 11 ตุลาคม
67 5 เดือน
ปี 67 นะครับ ตอนนี้ปลายกรกฎาคมเนาะ ได้อีก2 เดือน
ค่ะอีก2 เดือน 2 เดือนกว่า
ครับ
น่าทึ่งมหัศจรรย์เนาะค่ะ
ครับนี่เป็นสะพานเนี่ยเห็นไหมเป็นขั้นบันไดคือเดินข้ามเนาะ
สะพานหิน กว้างนี่ประมาณ 4 เมตรค่ะ
เมื่อก่อนดินเดิมในอดีตนะมันจะ ถนนปัจจุบันจะสูงกว่าเป็นเมตร
อ๋อ
สะพานนี้ จะอยู่ต่ำกว่าพื้นดินเดิมประมาณ1 เมตรนะครับ เมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมาพันปีที่ผ่านมา ราวพุทธศตวรรษที่16ถึง18นะครับ
18
อารยธรรมขอมโบราณทึ่งมากๆครับเมืองสกลมีหลายที่นะครับ
ค่ะ อารยธรรมเก่าแก่เนาะค่ะเมืองสกลนคร
ครับ ครับอาท้ายนี้
ค่ะ
Tipp Thailand ก็จะกราบลาพี่น้องทุกท่านก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับกราบลาครับสวัสดีครับผม